กำไลวัตถุมงคล นี่กำไลหินตาเสือตะกรุด ตะกรุด วัดดอนเก้า สุ สุพรรณบุรี อันนี้กำไลหินหยกพม่ากับลูกสะกด หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี นี้ วงนี้หินตาเสือกับเจ้าคุณอลงกตวัดพระน้ำพุ ชีวิตประจำ วงนี้คือกำไลสแตนเลสหลวงปู่เจิมวัดปากน้ำแขมหนูจันทบุรี องค์นี้เพชรพญานาคสีน้ำตาล หินทิเบตและกระดูกช้าง นี่หินมงคลและกระดูกช้าง เพชรพญานาคสีเขียว ปิดท้ายด้วยพับแม่โพสพข้าวทิพย์แม่นางกวักและลูกปัดหินมงคล พระประธาน แม่รัศมีพระพุทธชินราชท้าวเวสสุวรรณวัดศาลาแดงเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน เต่าหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อปากแดงนครนายกนี้ นกคุ้มบรมเรียกทรัพย์สาริกา นี้สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงพ่อเดิมพระไม้กางเขนพระเยซูคริสต์พญาครุฑน้ำเต้า พระแม่น้ำเต้าทอง แล้วก็หลวงพ่อย้อย ครับ